โรคซึมเศร้าที่เราเคยได้ยินในทุกวันนี้ มีความสำคัญอย่างไรเกี่ยวข้องและเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากแค่ไหน ข้อมูลสถิติจาก World Health Organization ในปี สองพันสิบเจ็ด ระบุว่าทั่วโลกมีผู้ป่วยด้วยโรคซึมเศร้าประมาณ สามร้อยยี่สิบสอง ล้านคน หรือคิดเป็นร้อยละ สี่จุดสี่ ของประชากรโลก และในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งประกอบด้วยประเทศไทย พบว่ามีจำนวนผู้ป่วยด้วยโรคซึมเศร้าสูงเป็นอันดับสองของโลก ขณะเดียวกันแนวโน้มนี้ดูเหมือนจะมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่มีรายได้น้อย เนื่องจากประชากรส่วนใหญ่จะพบกับภาวะวิตกกังวลและความเครียด และหากพิจารณาปัจจัยเรื่องเพศแล้ว พบว่าเพศหญิงร้อยละ ห้าจุดหนึ่ง และเพศชายร้อยละ สามจุดหก ทั่วโลกป่วยด้วยโรคซึมเศร้า แต่สิ่งที่น่าสังเกตคือเรายังสามารถพบผู้ป่วยโรคซึมเศร้าในกลุ่มที่เป็นเด็กและเยาวชน อายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี โดยกลุ่มนี้ถือเป็นกลุ่มที่มีพฤติกรรมที่เกิดและเติบโตมากับการใช้อินเทอร์เน็ต หรือที่เราเรียกว่า Digital Natives ไม่เพียงทั่วโลกเท่านั้น ประเทศไทยของเราเองก็กำลังเผชิญหน้ากับปัญหาที่เกี่ยวกับโรคซึมเศร้าเช่นเดียวกัน ศูนย์วิจัยและสารสนเทศโรคซึมเศร้า โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ กรมสุขภาพจิต ได้รายงานผลสำรวจผู้ป่วยโรคซึมเศร้า ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่ามีจำนวนมากถึง หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบ คนจากทั่วประเทศ โดยนับตั้งแต่คนไข้ที่เป็นกลุ่มเด็กและเยาวชนที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป ท้ายที่สุดแล้ว กรมสุขภาพจิตได้เล็งเห็นความสำคัญของวิกฤตปัญหา จึงได้จัดแผนยุทธศาสตร์เพิ่มเป้าหมายการรักษาผู้ป่วยโรคซึมเศร้าในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพิ่มเป็นร้อยละ หกสิบ และในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ จากผู้ป่วยทั้งหมดทั่วประเทศ ซึ่งรวมถึงกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กและเยาวชนด้วย จากสถานการณ์ของโรคซึมเศร้าในปัจจุบัน ทำให้เห็นว่านี่ไม่ใช่เพียงปัญหาของคนกลุ่มวัยทำงานหรือวัยสูงอายุเท่านั้น แต่เกี่ยวข้องโดยตรงกับกลุ่มเด็ก เยาวชน นักเรียน และนักศึกษาที่ต้องเผชิญกับความเครียด ความผิดหวัง และความวิตกกังวล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทุกวันนี้ที่สื่อสังคมออนไลน์สามารถสร้างปัญหาอันเกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตได้อย่างไม่น่าเชื่อ และยากที่จะป้องกันหรือควบคุม ดังนั้นการศึกษาเกี่ยวกับสาเหตุ อาการ วิธีการตรวจสอบ รวมไปถึงการป้องกันและรักษาจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของโรคซึมเศร้า ทั้งตัวเราเอง รวมถึงคนรอบข้างที่เรารักและห่วงใย